ป่านี้คนก็เก็บไปเยอะแล้วนะคะ แต่มันก็ยังเยอะอยู่นะ แต่ที่ลูกใหญ่ๆอ่ะเขาเก็บไปแล้ว เพราะว่านางไม่ได้มาเก็บช่วงที่มันออกแรกๆนะ คือแบบ เนี่ยค่ะทุกคน แบบเม็ดอย่างสวย ใหญ่มาก ปีนี้จะไม่ทำแยมนะคะทุกคน ปีนี้ไม่ทำแยม blackberry เพราะว่าปีที่แล้ว โอ้ ทำอันนี้จนเละค่ะทุกคน ก็ไม่เอานะจ๊ะ ปีที่แล้วทำยังกินไม่หมดเลยนะคะ เห็นครอบครัวหนึ่งเก็บ blackberry กัน เอากระปุก คุณตาก็เก็บ แล้วก็เขาเจ้าก็พาเด็กๆหลานๆนะ ลูกๆหลานๆเก็บ blackberry เก็บไปทำขนม ทำแยมบ้าง ปีที่แล้วนางทำแยมนะคะทุกคน ปีนี้ไม่ทำนะ เพราะว่ามันยังเหลือค่ะทุกคน กินไม่ทัน เนี่ย ถ้าลูกมันออกใหม่ๆนะ มันก็จะมีรุ่น มันจะมีแต่รุ่นนี้ที่เขาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตรุ่นนี้นะคะทุกคน รุ่นใหญ่ นี่ๆ อื้อหือ อย่างใหญ่ เนี่ย ถ้ามันออกมาแรกๆเนี่ย มันจะใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะทุกคน นี่ ลูกอย่างนี้เลย อันนี้มันจะลูกเล็ก เห็นไหม มันจะต่างกันนะ มันก็จะหลงเหลือบ้างประปราย เลือกเอานะคะ สวยเลือกได้ พุ้นเด้ จนเขาเก็บไปหมดแล้วนะคะทุกคน จนเขาเก็บไปหมดแล้วนะ จะไลฟ์สดดีไหมเนี่ย <laughs> ไลฟ์สดเก็บหมาก blackberry เออ สิมีคนมาเก็บซอยนางบ่ นี่นะจ๊ะ มาเก็บสู่เบิงนะคะทุกคนจ้ะ เก็บไปทะ ปีนี้นางบ่เฮ็ดแยมนะ แต่นางจะเอาไปกินซื่อ โอ้ย ข้างใน ใครเอาไม่ถึงมันก็จะลูกโตนะคะทุกคน ดีนะใส่เสื้อสีดำมา เอากล่องแนบตัวเลยจ้ะ มันออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่านางไม่ได้มาเก็บเนาะ มันก็แบบว่า ก็เหลือแต่ลูกเล็กๆ ลูก ถ้ามันออกมาลูกตรงปลาย จะลูกใหญ่นะคะ ลูกตรงปลายสุดอะ จะเม็ดโตนะ นะ ตามป่าอย่างเงี้ย เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เต็ม หลายอีหลี แต่ว่ามันก็ลูกเล็ก ตรงเนี้ยลูกเล็ก เดี๋ยวนางจะพาไปเก็บอีกข้างทางหม่องหนึ่ง มันจะลูกใหญ่ ตรงนี้ลูกน้อยนะ ลูกน้อยหลายก็บ่อยากได้ เห็นบ่จ้า ฮอยเขาเจ้า เขาเจ้าหมุนเข้ามาเก็บ เฮาก็หมุนเข้ามาคือกัน <laughs> นำฮอยขี้เก่าเขาเจ้านะคะ อีหลีแล้วก็ลูกเท่าๆ กันเลยนะคะนี่ แต่ว่า ก็จะแบบ เนี่ย มันลูกไม่โตเท่าไหร่ แกว่งไปแกว่งมา ว่าติเพิ่นก็สิว่าให้นะ มันก็พามาชมป่าหมาก blackberry นะ อุ้ย ลูกนี้ ใส่ขาสั้นมานะคะมื้อนี้ มันฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ มันฮ้อนก็ใส่ขาสั้นมานะจ๊ะ แต่ลืมไปว่าจะเข้าป่า blackberry จะไปเก็บพลัม ความตั้งใจจะไปเก็บพลัม แต่ผู้บ่าวนั่งอยู่ใต้ต้นพลัมนะคะ ก็เลยบ่กล้า ก็เลยบ่กล้าเก็บต่อหน้าผู้บ่าวนะ ผู้บ่าวส่ำน้อยนะจ๊ะ โอ้ ตรงนี้ลูกโตนะจ๊ะนี่ ลูกดำ เบิ่งหมากนี่จ้ะทุกคนนี่ นี่แหละ เข้าปากซะดีๆ เห็นไหม ดำสนิทชิดเชื้อ ฟ้าวเก็บจ้า ฟ้าวเก็บ โอ้ย เยอะค่ะทุกคน นู่น หนูทิ้งกระเป๋าไว้ฝั่งนู้น เก็บไปเรื่อย เห็นไหม ทางคนเดิน หมุนเข้าไปข้างในพุ้น น้ำมันนี่ก็บ่อึดนะ น้ำนี่ก็ลูกใหญ่ ไปแล้วค่ะทุกคนจ้า หวาน หวานมาก ยิ่งลูกโตๆ อย่างนี้นะ หวานจ้ะทุกคน บ่ได้ฮอดบ้านหรอกจ้ามื้อนี้ นะ เข้าปากก่อน ก็สิเก็บ เห็นไหม มันเก็บแป๊บเดียว มันเยอะมากนะ เห็นไหม ข้างในเต็มเลย ลูกใหญ่ด้วย อุ๊ย ลูกนี้ใหญ่มาก อดบ่ได้จ้า อดบ่ได้แม่จ้า มึงนะ ใหญ่คัก แต่ว่าก็ยังบ่ใหญ่เท่าที่มันออกมาลูกแรกนะ อู้ นี่ค่ะทุกคน นี่ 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 ดู ให้ดู นี่เห็นไหม อลังการวังเวอร์ นี่ สองลูกนี้ สุดยอด สะออนเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ นี่ละจ้า อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็รุ่นนี้แหละที่เขาขาย ฉ่ำๆ หวานด้วย โอ้ย หวานมาก หวาน สะออน สะออนแม่จ้า หวานหวาน เดี๋ยวหนูพาไปเก็บอีกข้างทางหม่องหนึ่ง อู้ ข้างในแม่เอาบ่ได้แม่จ้า ต้องมีแนวกอง แนวกิ่ง อันนั้นเขาเอาเนาะ ค่อยสิได้ อุ้ย ลูกใหญ่จังเลย กิ่งนั้นน่ะ ลูกใหญ่มาก เอาไม่ถึงนะคะ มันจะหวานนะ ยิ่งลูกใหญ่นะ ยิ่งหวาน เข้าปาก อุ๊ย ไปแล้วค่ะทุกคนจ้า อุ้ย ไปแล้วก็อดบ่ได้ กิ่งนั่น หนูเห็นกิ่งนั่น เดี๋ยว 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 นี่ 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 นี่ค่ะทุกคน โอ้ย โตโต ปีนี้บ่ได้ไปฮอดต้นหมากแอปเปิ้ลอีกที่หนึ่งนะคะ มันจะมีต้นปลา blackberry นี่แหละ ใหญ่มาก แต่มันไปบ่ฮอดนะ เฮ็ดงานนะคะทุกคน เห็นไหม โอ้ ใหญ่จังเลยกิ่งเนี้ย ฉ่ำๆ เห็นไหม โอ้ย งามๆ นะคะทุกคน สะออน สะออนเนาะจ้าเนาะ ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ พามาเก็บหมาก blackberry นะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตรงเนี้ย จะเป็นที่เฉพาะที่คนมาเก็บ blackberry โดยเฉพาะนะ เห็นดู จนทางเดิน จนแปนนะคะทุกคนพุ้นนะ แล้วก็จะมีตามซอกเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นซอยเข้าไป <laughs> เขาก็ไปยื้อเก็บเอานะ เป็นช่องเป็นช่องเข้าไปนะคะ ดู ดกมาก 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 เห็นไหม ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ